สวัสดีครับ FC หนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งครับ มื้อนี้เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าว รถเกี่ยวครับ แต่ว่านี่ครับเบิ่งสภาพรถ อุ้มแรกครับ อุ้มแรก
ดินทรุด ดินทรุด
นาของหนุ่มแบงค์เองครับ
ดินทรุด ดินทรุด รถเตะ
นี่ครับ เอารถมาถ่ายครับ นี่ครับ สภาพ ว่ามันสิสำบายพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวมือแล้วว่ามันสิสำบายครับ แม่ เมียบ่แม่ โอ้ย อุตส่าห์บ่ได้จ้างคนเกี่ยวมือเนาะ นี่ครับ สภาพรถอีสมก็มาดึงกันครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คืออ่าวหนองปลาเข็งนะครับเด้อ หนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งนี่ล่ะพี่น้องนี่ เหลืองทองอร่ามงามอยู่ช่วงนี้ นี่ครับ พอดีกำลังเกี่ยวนาของหนุ่มแบงค์อยู่ครับนี่ พี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ แดดกำลังลง
ความลำบากเฮ็ดนาใหญ่ เอาให้มีราคาแน่
<laughs> ฝากไปถึงเนี่ย ผู้เฒ่าคนฝากไปถึงคนซื้อข้าวครับเนี่ย ชาวนาตัวจริงครับ ซื้อข้าวแพงๆเนี่ย สมกับเฮ็ดข้าวเฮ็ดนายากนะครับ นี่ครับ ผมมากับหมู่ครับ เจ้าวัตถุแชนแนลครับ
พี่น้องมาซอยกัน
เฮ้ย ทักทาย FC เฮาเนี่ย
สวัสดีครับ ผม รถติด รถอันตกคันแท่นา
มัน ครับพี่น้อง รถมันลงคันแท่นาครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่
มาซอยกันเด้อ
โอ้ย นี่ครับ
เพื่อสิได้เขา
นี่ครับ น้ำมันดันมาฮอดเกือบถนนพี่น้อง ใครอยู่มันบ่ท่วมฮอดต้นเขาครับ บรรยากาศชมวิว ชมวิว ชมวิวอ่าวหนองปลาเข็งยามมื้อแลงครับ
คนไทยเบิ่งรถเกี่ยว
รถเกี่ยว รถเกี่ยวกำลังทำงานพี่น้อง หนุ่มแบงค์ก็สิกำลังทำงานครับ นี่กำลังเอารถสมมาดึง รถขนข้าวอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งกันเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มแบงค์สิขอโตมาเฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะครับ หนุ่มแบงค์เป็นคนเวียกหลายครับ
แพนไป แพนไป
ครับ บรรยากาศ หนุ่มแบงค์ขอโตเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งนะครับ สวัสดีครับ